ครับเดี๋ยววันนี้จะมาแกงสายบัวนะครับ วัตถุดิบต้องเตรียมก็มี ปลาทูนะครับ มะขามเปียกกะทิ แล้วก็สายบัวครับ แล้วก็ เครื่องแกงก็เป็นกะปิ หอมแดงแล้วก็พริกไทยเม็ดครับ ส่วนปลาทูนี่เราใช้แทนปลาอินทรีนะครับ เพราะว่าปลาอินทรีไม่มีนะครับ วัตถุดิบเท่านี้ต่อไปก็เป็นวิธีการทำครับ ครับตอนแรกก็ตั้งหม้อแล้วก็ใส่ กะทิลงไปเลยครับ ครับพอใส่กะทิอร่อยดีแล้วก็ใส่น้ำในอัตราส่วน1 ต่อ 1นะครับ ครับเดี๋ยวพอใกล้จะเดือดแล้วก็จะใส่ เครื่องแกงลงไปเลยครับ ที่เราตำไว้ก็มีกะปิ หอมหมูแดงแล้วก็พริกไทยเม็ดนะครับ หลังจากนั้นเราเดือดครับ ครับหลังจากนั้นก็ตามด้วยเกลือครับ
เอาน้ำมันให้ก็กินจะดีมากเลย
ครับพอเริ่มจะเดือดเราก็จะใส่น้ำมะขามลงไปครับ ครับหลังจากนั้นเราก็จะใส่ สายบัวลงไปเลยครับ การที่เราใส่น้ำมะขามก่อนใส่สายบัวก็เพื่อจะไม่ให้สายบัวดำนะครับ ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ครับก็อย่างที่เห็นนะครับ ถ้าเราเติมน้ำมะขามไปก่อนสายบัวก็จะไม่ดำนะครับ ต่อไปเราก็จะรอเดือดแล้วก็จะ ใส่เนื้อปลาลงไปครับ ครับระหว่างที่เราจะใส่ปลาเนี่ยถ้าน้ำมันน้อยไปเราก็เติมกะทิ หรือน้ำลงไปนะครับ ครับพอเดือดเราก็จะใส่เนื้อปลาลงไปเลยครับ หลังจากนั้นก็จะชิมรสและปรุงนะครับ ครับหลังจากใส่ปลาลงไปแล้วก็ชิมนะครับ ขาด หวานขาดเค็มยังไงแล้วแต่ชอบนะครับรสชาติปากใครปากมัน แล้วก็เป็นอันเสร็จนะครับ แกงสายบัวง่ายตามสไตล์บายสรรหาแต่จะแดก ไม่มีปลาอินทรีแล้วก็ใช้ปลาทูแทนได้นะครับ รับรองอร่อยเหมือนกัน ครับก็เป็นอันเสร็จร้อยครับแกงสายบัวง่ายๆตามสไตล์บายสรรหาแต่จะแดก ลองตามดูครับรับรองอร่อยชัวร์ครับ